สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นรวมทั้งเทคนิคต่างๆในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้ก็มาดูวิธีเจาะรังกระดุมผ้ากันนะคะ ก็มีเคล็ดลับเหมือนกันค่ะ ทำยังไงให้มุมของรังกระดุมเท่ากัน และก็ได้มุมที่สวยนะคะ ซึ่งใครที่หัดทำเบื้องต้นนะคะ หัดตัดเย็บเสื้อผ้า กระดุมแบบนี้ก็ต้องทำให้เป็นนะคะ เพราะว่าลูกค้าเวลามาตัดผ้าบางคนก็ต้องการกระดุมแบบนี้นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีเย็บรังกระดุมผ้ากันนะคะ เย็บอย่างไรให้สวย แล้วก็เท่ากันทั้งสองด้าน ก็มีเคล็ดลับเหมือนกันนะคะ ให้ตัดผ้า สองคูณสองนิ้วนะคะ ซึ่งจะทำขนาดกระดุมกว้างนิดหนึ่ง สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งมาดูกันนะคะ ทำยังไง วัดความยาว สองจุดห้า เซนติเมตร สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างของกระดุม ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร แล้วให้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมที่ตัดไว้นะคะ จะวางแบบเฉลียงค่ะ จะออกมาสวย ก็วางเฉลียงนะคะ แล้วก็นำไปเย็บ ติดเข็มหมุดไว้นิดหนึ่งนะคะ โดยที่เวลาเย็บนะคะ หัวมุมทั้งสองด้าน เย็บไม่เท่ากันค่ะ ให้นับนะคะ มันจะมีเคล็ดลับอยู่นะคะ ในส่วนนี้ ถ้าเราเย็บไปเรื่อยๆ บางที มุมมันจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าสมมุติว่านับได้หกหรือได้เจ็ด ด้านนี้ก็ให้ใช้เท่ากันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ฝีจักรก็ปรับให้ถี่นะคะ หนึ่งครึ่งค่ะ แล้วก็เย็บเลยค่ะ วางเข็มที่หัวมุมก่อนนะคะ แล้วก็นับค่ะ หมุนเอาก็ได้นะคะในส่วนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในส่วนที่ตีกรอบไว้ก็นับได้หกครั้งนะคะ ในส่วนนี้ก็เย็บมาเลยค่ะ แล้วก็มาถึงหัวมุมก็หยุดค่ะ แล้วก็นับนะคะให้ได้หกเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะทำให้หัวมุมเท่ากันค่ะ แล้วก็เย็บมาเลยค่ะ ตัดได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ก็ ได้ที่เหลือก็ผูกไว้นิดหนึ่งนะคะกันหลุด แล้วก็มาตัดกันค่ะ แล้วก็ให้ตัดที่หัวมุมนะคะ ให้ใช้เข็มหมุดเสียบไว้ก่อนนะคะทั้งสองด้านเวลาตัดจะได้ไม่เลยออกไปค่ะ สักครึ่งเซนติเมตรนะคะเว้นไว้เพื่อที่จะ ค่ะเพื่อที่จะบากเข้ามุมค่ะ แล้วก็ใช้ที่ลอดได้นะคะ ผ่าไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ใช้กรรไกร ตัดเข้ามุมค่ะ อย่าให้ได้ขาดนะคะที่หัวมุม แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วกรีดนะคะหรือว่านำไปรีดให้เรียบค่ะ ก็จะได้แบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าให้สวยนะคะให้ใช้ผ้าอัดนะคะ ซึ่งก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับให้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ด้านนี้ด้านนี้ก็ให้พับลงมานะคะ พับมาชนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านนี้ทั้งสองด้านก็นำไปเย็บค่ะ โดยที่เวลาเย็บนะคะ ในส่วนนี้ไม่ต้องย้ำค่ะ เย็บยาวไปเลยค่ะ ซึ่งเมื่อพับนะคะ ซึ่งเมื่อพับก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บมุมทั้งสองด้านเลยค่ะ ให้ใช้มือกดไว้นะคะ แล้วก็เย็บอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านหลังก็ตัด ซึ่งรังกระดุมที่ได้ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ อาจจะ ทำยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าพยายามบ่อยๆก็จะทำออกมาสวยค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ